สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่ทำเนียบ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่สุวรรณภูมิ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่ดอนเมืองและพ่อแม่พี่น้องที่กำลังดูรายการนี้อยู่ทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ภาคตะวันออกไม่ว่าจะอยู่ที่ภาคกลาง พี่น้องครับ วันนี้เราต้องลุกขึ้นมาสู้เพื่อศักดิ์ศรีของเรา มีข่าวแน่นอนแล้วว่าทางพลตำรวจโทสุชาติเหมือนแก้วจะส่งตำรวจมาปิด ASTV พี่น้องครับ เราไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรถ้าขับส่งเข้ามายึดแต่เราจะสู้พี่น้อง เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมพร้อมพี่น้อง พี่น้องไม่ต้องห่วงพี่น้องเห็นใจพี่น้องทุกจุดที่ต้องเผชิญสงครามเราก็เผชิญสงครามแต่เราจะรักษาฐานที่มั่นนี้เอาไว้ถึงที่สุดถ้าต้องตายก็จะยอมตายพี่น้อง พี่น้องไม่ต้องห่วง เพราะว่านี่คือการสู้เพื่อศักดิ์ศรีของคนไทยที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่เป็นไรพี่น้องช่างมัน ถ้าตายแล้วชาติบ้านเมืองมันจะดีขึ้นก็ขอให้ตายวันนี้ก็แล้วกัน ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็อย่าอยู่มีชีวิตต่อไปดีกว่าเพราะมันไม่มีความหมาย ในเมื่อมันอยู่กับความเป็นสัตว์นรกวันนี้ทักษิณชินวัตรมาบัญชาการงานอยู่ที่ฮ่องกง ให้สัมภาษณ์ อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นแล้วนายตำรวจที่รับใช้รัฐบาลชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นพันพลตำรวจโทสุชาติเหมือนแก้วหรือคนพวกนี้คือคนซึ่งรับเงินรับทองหรือว่ารับบัญชามาจากทักษิณทั้งสิ้นนายสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นเพียงแค่หุ่นเชิด พี่น้องครับไม่ต้องกังวลพี่น้องดูแลทำเนียบดูแลสุวรรณภูมิ ถ้ามันจะต้องหลั่งเลือดกันอีกหลายครั้งก็ต้องให้มันหลั่งเลือดพี่น้อง การชุมนุมของพวกเราถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ ASTV ถ่ายทอดอยู่ในสถานที่ตั้งเพราะฉะนั้นแล้วการที่จะมาบุกยึด ASTV นั้นเราไม่เปิดประตูให้แน่นอนและถ้าบุกเข้ามาถ้ายิงเราเราก็ยิงสวนกลับไปถ้าต้องตายก็ต้องตายกันแล้วพี่น้องครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยขอบพระคุณมากครับพี่น้องครับ